จะมุ่งหน้า วันนี้ ไม่แปรผัน มันเป็นผี ไม่แปรผัน มันเป็นผี ถ้าคืนอวดดีสิ้นท่า
ประเทศเป็นบ้าน ทหารเป็นรั้ว พวกเรา ไม่กลัวเราร้าย ต่อต้านศัตรูสู้มันแค่ตาย ไม่เคยหวั่นไหว ภาวะ
น้องคำนับ เป็นทัพหน้า เคลื่อนพหลโยธา ประทัก ใครจะแน่ แพ้ชนะ ไม่ลดละ ตามล่า
ขอเดชะ องค์ภูมิน เมื่อไร ทักษิณจะกลับ
เฮ้ย
สัญญาณเนี้ยติดคุก
และทิ้งกูไว้คนเดียวเลยพวกมึงเนี่ย สั่งให้ขยับ ยกทัพใหญ่ พระจะไป ปราบปราม กูสั่งว่าอย่า ยังกล้ามายามต้องก่อสงครามเข็นฆ่า เรื่องการต่อสู้ กูช่ำชองจะปราบทั้งสอง ราชา
ผู้ชมที่เคารพรักด้วยครับ พบกับการ ควบขี่ม้าของ โยธนชัยครับ ศิลปินในทีมงานของ อดิเทพฟ้ารุ่ง นะครับ ขอบพระคุณพระเดชพระคุณ หลวงพ่อ นะครับท่านเจ้าอาวาสนะครับ วัดศรีจุฬานะครับ พระเดชพระคุณ พระครู สิริพัฒนธรรมรงค์ นะครับเจ้าอาวาสวัดศรีจุฬาท่าน ดำรงตำแหน่งเจ้าคณะตำบลศรีจุฬานะครับแล้วก็ คณะกรรมการผู้จัดงานทุกท่านนะครับโดยเฉพาะ คุณ อำพล สารกุล นะครับ คณะกรรมการจัดงานนะครับยิ่งใหญ่ นะครับเมื่อคืนก็พบกับสุดยอดลิเกแห่งประเทศไทยครับเพกม้าทองคำสอนรามน้ำเพชรนะครับผ่านพ้นไปแล้วนะครับตอนนี้มาดู ลูกหลานสุพรรณบุรีอดิเทพฟ้ารุ่งนะครับ อดิเทพยังไม่ดังยังไงก็ขอฝากเอาไว้ด้วยนะครับช่วยกันเมตตานะครับมาถึงช่วง กิจกรชัยโยครับพระเอกคุณภาพที่เหนือความคาดหมาย นะครับ เดี๋ยวเพลงนี้จะสร้างสีสันดูกันให้จบเรื่องนะครับดูกันให้ถึงฉากสุดท้าย นะครับ ต่างคนก็ต่าง รีลากันไป นะครับ กิจกรชัยโยครับ พระเอกคุณภาพรับใช้ผู้มีเกียรติที่รักมาถึงช่วงวราวุธสุดที่รักครับ พระเอกเมืองราชบุรีนะครับ ใน ต่างคนก็ ต่างรีลากันไป นะครับ อดิเทพฟ้ารุ่ง นะครับมอบความสุขสุดสายตาผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน จากในท้องเรื่องคำสั่งประกาศิตนะครับ มาถึงช่วงน้องบัวบริเทพครับพระเอกสรำดำเสน่ห์ครับรับใช้ผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่าน ติดตามไปด้วย ยาวเก้ายอดเต่าทอง ขอฝากไปด้วยช่วยกันเมตตานะครับขอบพระคุณคณะกรรมการวัดบางปรัง นะครับที่ ได้ติดต่อการแสดงของอดิเทพฟ้ารุ่งเอาไว้ นะครับ วันนี้ท่านก็ได้มาชม ลิเกด้วยนะครับ แล้ววันที่ 12 นะครับ 12 พฤษภานะครับ พบกันที่ วัดมณีวงศ์ครับ วันที่ 12 พฤษภานะครับ พบกันที่วัดมณีวงศ์หลวงพี่ต่อนะครับ ซึ่งเป็นงานไหว้ครู นะครับ อดิเทพฟ้ารุ่ง นะครับก็มาทำการแสดง นะครับ จริงๆแล้ววันที่ 12 พฤษภาคมนี้ก็ อดิเทพฟ้ารุ่งลงกำหนดไว้จะไหว้ครูของคณะนะครับแต่ว่าก็ด้วยความเมตตาด้วยพระคุณ อันใหญ่หลวงนะครับของหลวงพี่ต่อท่านเจ้าอาวาสวัดมณีวงศ์นะครับอดิเทพก็เลยเลื่อน นะครับเลื่อนไปเป็นวันที่ 15 นะครับ ชมการแสดงลิเกอดิเทพฟ้ารุ่งนะครับ แล้วก็เช้า 16 ไหว้ครูครับคืนวันที่ 16 ก็ทำการแสดงที่วัดท่าข่อยนะครับอำเภอเมือง จังหวัดนครนายกนะครับ เราพยายามสร้างผลงานการแสดง ด้านหน้าเวที นะครับมอบสู่สายตาผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน สิ่งใดที่ สองพี่น้องนี่นะครับทำให้ผู้ชมมีความสุขได้ เราก็ ยินดีครับ ยินดีทำให้ผู้ชมมีความสุขนะครับ ขอบพระคุณทุกแรงใจ ที่ไม่เคยทอดทิ้งนะครับ เกือบ10 ปีแล้ว นะครับที่ น้องโบมอดิเทพสมบัติฟ้ารุ่ง นะครับได้มาอาศัยร่มไม้ชายคาของพี่น้องชาวนครนายก นะครับ ถึงแม้จะขาดและห่างหายไปบ้างเพราะว่า ทางจังหวัดอ่างทองอยุธยา นะครับ เรารู้จะหาติดต่อกัน นะครับทีเดียว5 ปี 10 ปี อย่างนี้นะครับ แต่ทีนี้ติดต่อไปก็ นะครับเราติดงานไปแล้วนะครับแต่วันนี้มีวาสนาครับ ด้วยบารมีของหลวงพ่อรอดหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์ที่ประดิษฐานอยู่วัดศรีจุฬาให้อดิเทพฟ้ารุ่งได้มีบุญมีวาสนากลับมาทำการแสดงที่วัดศรีจุฬาแห่งนี้นะครับ นี่มาตะลุง นะครับจากน้องบูมอดิเทพนะครับ เป็นสัญลักษณ์นะครับ มาถึงช่วง พระเอกผู้นำทีมงานผู้พี่ครับน้องแบดฟ้ารุ่ง นะครับเมื่อทหารทั้งสี่เหล่าทัพนะครับพร้อมแล้วนะครับ เป็นทัพใหญ่ ซึ่ง นำโดยองค์กฤษดามหาราชก่อนตรวจตานะฮะ บอกกองทัพ ทั้งหมดพร้อมหรือยังที่จะเคลื่อนทัพไปปราบสองแผ่นดินนะครับที่คิดจะเป็นอริราชศัตรู ดูที่แก่อดิเทพฟ้ารุ่ง ไม่ได้ดูหลากหลาย นะครับ เดี๋ยวแป๊บนะครับเดี๋ยว รอรับรางวัลแป๊บนะครับ ขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณรางวัลน้ำใจที่ มอบให้ นะครับ น้องแบดฟ้ารุ่งน้องบัวบริเทพน้องแบดด้านหน้าด้วยครับ ขอบพระคุณคุณพี่ฟ้าที่ไม่ยอมตกสวรรค์ตกนรกนะฮะอยู่บนฟ้าตลอดนะครับ ถ้าฟันเหยินมาเนี่ยเราใช่แน่ นะครับ ขอบพระคุณครับเสียงปรบมือที่มอบให้ นะครับ และทัพของ องค์กษัตริย์กฤษดาครับขอกระทั่ง4ทหารเสือ กับอีก2ทหารลิงนะฮะ ก็ มุ่งหน้าสู่สนามรบ